เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย นี่แกทำอะไรอะทำไมแขนฉันขยับไม่ได้ นี่แกทำอะไร เอ้ย นี่แกมีเวทมนต์เหรอ ทำไมแกทำแบบนี้ได้ แกปล่อยฉันนี้นะ นี่แขนฉัน เอ้ย แขนฉัน เอ้ย เจ้านาย ลูลี่เอาแขนลงไม่ได้ เจ้านาย นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายจะทำแบบนี้ไม่ได้ นี่ ขอร้องแหละ ขอร้องอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไม่มีทางหรอก ฉันตั้งใจว่า ฉันจะทำแบบนี้ มันก็ต้องสำเร็จ ฉันจะบอกว่าร่างของชายคนนั้นน่ะ เป็นของฉัน ขอให้เธอสองคนเนี่ย ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าเธอสองคนไม่อยากตาย นี่นาย นายไม่เห็นใจพวกฉันเลยเหรอ แล้วนายไม่เห็นใจลูลี่เลยเหรอไงอะที่เธอต้องเสียแฟนไป ว่ากว่าเขาสองคนนั้นจะรักกันน่ะ มันต้องใช้เวลาแค่ไหน นายจะทำให้ลูลี่กลายเป็นคนไม่มีแฟนนะ แล้วยังไงล่ะ เธอคิดว่าฉันมีแฟนอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่มีแฟนเหมือนกัน ใช่ ฉันรู้ว่านายไม่มีแฟน แต่มันไม่เกี่ยวกับที่ว่าปากนายเป็นแบบนี้ซะหน่อยอะมันเกี่ยวที่ว่า นิสัยนายต่างหากล่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของนายเลย เธออย่ามาโลกสวยไปหน่อยเลย มันเกี่ยวกับปากฉัน เพราะว่าฉันมีปากที่น่าเกลียดแล้วก็อัปลักษณ์แบบนี้ไงล่ะ ผู้หญิงที่ไหน ก็เลยไม่ชอบฉัน เธอไม่ต้องมาพูดทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ฟัง เจ้านายคะ ลูลี่จะตายแล้วเนี่ย เมื่อยมากเลยค่ะ นายปล่อยลูลี่เถอะนะ ลูลี่จะตายแล้วเนี่ย ไม่ เธอสองคนต้องออกไปจากที่นี่ ถ้าเธอไม่ออกไป ฉันก็จะไม่ปล่อย งั้น เอางี้ไหม นายช่วยเล่าได้ไหม ว่าทำไมนายถึงเป็นแบบนี้ ขอร้องแหละ ถ้าเกิดนายเล่าให้พวกฉันฟัง พวกฉันก็จะยอมไป <laughs> ถ้าฉันเล่าให้พวกเธอฟังเนี่ย พวกเธอไม่ยอมไปหรอก พวกเธอหลอกให้ฉันเนี่ย เล่าเรื่องที่ฉันไม่อยากจะเล่ายังไงล่ะ นายเล่ามาเถอะ พวกฉันพร้อมรับฟังว่าทำไมนายถึงเป็นแบบนี้ แล้วนายเป็นใครกันแน่ เธออยากให้ฉันเล่าใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะเล่าให้พวกเธอฟัง แต่ว่าถ้าฉันเล่าแล้ว พวกเธอสองคนยังไม่ไปอีกแล้วก็ เธอสองคนเตรียมตัวตายได้เลยนะ ฮะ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 อะไรกันเนี่ย ทำไมเมืองไหม้แบบนี้นะ ให้ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ เมื่อก่อนนั้น ฉันมีแม่ แล้วก็ฉันอยู่กันสองคน ไม่มีใครเลย พอแม่ฉันกลับมาที่เมืองแห่งนี้ ทุกอย่างมันก็ดูไหม้ไปหมด ฮะ อะไรกันเนี่ย ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะ เฮ้ย ทำไมเมืองไหม้แบบนี้ แล้วมีหมอกลงหนาขนาดนี้ เป็นเพราะว่าควันไฟแน่ๆเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วครอบครัวฉันล่ะ ครอบครัวฉันไปไหนกันหมด ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองเราก็ไม่รู้ลูก ไฟไหม้เมืองเราหมดเลยนะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับแม่ แล้วพ่อล่ะครับ แม่หาพ่อไม่เจอจริงๆอะ พ่อไปไหนนะ เราไปตามหาพ่อกันดีกว่านะ ในขณะที่ฉันกับแม่ไปตามหาพ่อ ก็ปรากฏว่าที่พักเราไฟไหม้หมดเลย จนเราไม่สามารถเข้าไปได้ ทำให้แม่ของฉันเสียใจมาก ลูก โรงแรมไฟไหม้หมดเลยอะ แม่ไม่สามารถเข้าไปได้ ในขณะที่แม่ฉันเสียใจมาก ฉันก็ตัดสินใจ ลงจากม้าที่แม่ฉันขี่อยู่ ในตอนนั้นฉันต้องฝืนยิ้ม แต่ฉันฝืนยิ้มต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่าฉันสงสารแม่ของฉันมาก ที่ต้องเสียพ่อไป นี่คีลงจากม้าทำไมลูก ขึ้นมา ข้างล่างมันอันตรายนะ ไม่รู้ว่าไฟจะลามขึ้นมาหรือเปล่า คีขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่ครับแม่ ผมขอเข้าไปดูพ่อหน่อยได้ไหมอะ ผมเข้าไปดูพ่อกันนะแม่ พ่อ พ่อ คี คี ไม่นะ คี เฮ้ย ลูกทำไมทำแบบนี้ คี คีลูก ในขณะนั้น แม่ฉัน ก็ได้เข้าไปตามฉันข้างใน คี คีลูก คีอยู่ไหน <coughs> คี <coughs> ไม่ตายเถอะ คี เอ้ยฉันเข้าไปไม่ได้อะมันร้อนมากเลย คี คีลูก คีอยู่ไหน <coughs> โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว